อุ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนวันนี้ร้อนมาก
สวัสดีครับ
Det är jättevarmt ute.
อืม
Ja.
Jättevarmt ute เพิ่งเข้ามาบ้านนะคะ สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้แม่ต่ายไปในเมืองมานะคะ หลังเลิกเรียนกับเด็กๆนะคะ ก่อนจะไปในเมืองอ่ะก็แวะมาบ้านอ่าพาชัยหน้าไปทำภารกิจ พอเข้ามาบ้านแล้วปุ๊บ เข้ามาบ้านปุ๊บ พาชัยหน้าออกไปข้างนอกเช่นกันครับพี่น้อง มาที่นี่มาแบบนี้มาเบิงว่าเราซื้ออะไรมาไปซื้อของหน่อยๆค่ะ เพราะว่าพาเด็กหน่อยไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ พาเด็กๆไปเปลี่ยนบรรยากาศย่อลีน่าอยากได้ vattenkanna
What a kennel.
อันนี้เป็นของใหม่นะคะ Var har vi köpt den här någonstans?
Ik.
Vad heter den affären med
Flying Tiger.
Flying Tiger นะคะ นี่ค่ะ Flying Tiger สงสัยเป็นร้านของเดนมาร์กแม่ตายคิดว่านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ของลีน่า Sen hade ni fått อันนี้ซื้อตอนกลับนะคะ
Yay. Yeah.
แล้วก็ซื้อ klubbor อย่างนี้นะคะ นี่
Får jag öppna dem sen?
โอ้ย คุณน่ะ ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องโอ้ย
<laughs>
แม่ตายกำลังทอดไส้กรอกกันจะทานไส้กรอกแบบขนมปังนะคะ เด็กๆบอก แล้วก็ไปอีคียาไปอีคียาด้วย Har ni varit på Ikea idag?
Ja.
Ja!
Ja. Vad åt vi där då?
Mm, Bullar.
Bullar.
Vi åt bullar. Sen åt vi glass.
Ja.
Ja.
แล้วก็ขนมปังเหลือด้วยนะคะแม่ต่ายเอากลับมา มันจะมีอยู่ห้าห้าชิ้น ห้าชิ้นยี่สิบโครนของอีคียาก็พากันกินคนละชิ้นนะคะเหลือกลับมาบ้านสองนะคะ นี่ของจากอีเกียอีเกียบ้านเฮาน่ะค่ะเรียกเนาะค่ะเนาะสวีเดนเรียกว่าอีเกียแล้วก็ไป
Yang.
ร้านเอเชียมากค่ะ ผักกาดดองสามป๋องหนึ่งสองสามกับแกล้มป๊อกกี้ให้เด็กหน่อยซื้อมากล่องเดียว ร้านนั้นนี่บางสิ่งถูกและบางสิ่งแต่เป็นขนมเนี่ยอาจจะแพงกว่าอีกร้านหนึ่งประมาณนี้ แต่มะละกอถูกมาก
Gurka.
มะละกอถูกมาก อันนี้พี่น้องคะแต่มันมันมันแข็งเงาเนาะเท่าไหร่ห้าสิบห้าโครน Papaya Grön Thailand นะคะห้าสิบห้าสิบห้าโครนจุดหกสิบหกก็คิดเป็นห้าสิบหกโครนนะคะห้าสิบหกโครน
Nej.
โอ้ยได้แบบพุงมากน้ำค่ะซื้อมาซ้ำนี่ค่ะพี่น้องแล้วแม่ไตกับผ้าเด็กหน่อยไป มันจะมีภารกิจให้ทำอยู่ตรงกลางอะตรงกลางอะกลาง city นะคะพี่น้องแล้วก็พาไปดูร้านนั่นร้านนี้แน่ร้านของเล่นแน่แต่เด็กๆแค่ไปดูนะคะ ไม่ได้ซื้อของเล่น แต่อันนี้ไปร้านไปไปอีกร้านหนึ่งแล้วร้านนี้เขาขายเป็นขนมแบบนี้ด้วยนะคะ อืม ส่วน
Vi öppnar dem.
อ๋อ แล้วก็ไปนั่งทานไอศครีม แล้วก็กินบุญละขนม ขนมปังอบเชยนะคะ ที่เอ่อที่อีคียะค่ะ ก็เหนื่อยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ทุ่มทุ่มครึ่งละ จะสองทุ่มละเพิ่งเข้าบ้านนะคะทอดไส้กรอกไส้กรอกแล้วก็จะมีขนมปัง ให้เด็กน้อยทานกินง่ายๆ โอ้ยส่วนแม่ยังบ่ทันได้มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ไปกินแม็กกินหยังนะคะบ่ได้กินหยังโอ้ยเห็นเขากินก็อยากกินเนาะใช่นะ ขนมเด็กน้อย โอ้ยพี่น้องคะใช่นะได้ได้กินหน่อยพ่อแม่ตายอาจจะกินตำบักหุ่งว่าจังใดอ่ะว่ากันไปครับพี่น้องคะอ๋อไปเตรียมรีจิดอก แต่มืดแล้ว
Ja.
Vi öppnar lite gardin มืดแล้วค่ะ ถึงบ้าน เดี๋ยวนี้มืดแล้วนะคะหนึ่งทุ่มมืดแล้ว มืดแล้วค่ะ ไม่สว่างเหมือนหน้าร้อนนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะจังใดจังเจอกันใหม่โอ้ยใช่หนานี่นะ <laughs> ดีใจ ดีใจ กระโดด เพิ่นอยากมากอดกอดนะเพิ่นเพิ่นชอบกอดแม่ไต้ว่าที่นี่เพิ่นจะไปกระโดดใส่เด็กหน่อยเนาะแม่ไต้ก็เลยห้ามไปแม่ไต้ก็เลยบอกว่าอย่าทำเดี๋ยวเด็กๆเขาจะกลัวนะคะ แล้วก็มันจะอันตรายเข้าใจบ่เข้าใจบ่โอเคนะคะ อืมอ๋อเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ